23ผมเองสุนันทินี เขารับ คุณมาที่นี่ได้ยังไง มาทำงานอ๋อผมชื่อการสินทบคุณเอาชื่อผมไปอ้างเอานามสกุลผมไปใช้ผมเลยต้องหาใหม่ ขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกผมรอดมาได้ก็เป็นบุญแล้ว สุนันทินีหายจากความประหลาดใจก็รู้สึกตกใจ เขายังไม่ตาย ปล่อยหล่อนแหว การชนกจับบังเหียนม้าไว้มั่นมือ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ สุนันทินีแผดเสียง อย่าโมโหนาคนสวยเขาจูบปาก พูดกันดีๆก็ได้เรามีเรื่องจะต้องพูดกันนาน ไม่มี หล่อนร้องเกือบเป็นสะอื้น เขายังไม่ปล่อยมือหล่อนก็เงื้อแส้ เขาจับเอาไว้โดยง่ายแล้วก็คว้าข้อมือหล่อนกำแน่น อย่าหนีนะฟังผมพูดก่อน มือแข็งๆของเขารวบเข้าสองข้างเอว แล้วก็ยกตัวหล่อนจากหลังม้าลงมายืนตรงหน้าเขาสุนันทินี ผลักอกที่เสื้อเปิด สุนันทินีผลักอกที่เสื้อปลิดเปิด มือของหล่อนทาบอยู่กับความระคายของ เส้นขนดำหยาบซึ่งมีอยู่ประปรายบนแผงอกนั้น เขาจับตัวหล่อนเขย่าแรงมากจนหล่อนหัวสั่นคลอนหมวกปีกกว้างที่สวมอยู่ปลิวลงไปแหมะอยู่พงหญ้าข้างทางผมดำยาวที่รวบสุมๆไว้หลุดลุ่ยกระจายลงล้าไหล่และหลัง หล่อนสบตาเกรี้ยวกราดของเขางันไปด้วยความกลัว ค่อยยังชั่ว การชนกพูด รู้จักกลัวเสียบ้างอย่างนี้น่ารักกว่าเวลาอวดอำนาจ หล่อนพยายามทำเก่งเชิดหน้าขึ้นทั้งๆที่ยังสั่น คุณคิดว่าฉันกลัวคุณงั้นหรือ หล่อนถาม เขายิ้มเห็นฟันขาวเรียงเรียบตัดกับผิวสีน้ำตาลคล้ำแดดของดวงหน้าระหว่างอยู่ในเรือนจำผิวของเขาเผือดมากดูลักษณะซีดชอบกล แต่ขณะนี้ผิวพรรณดูจะสดใสดีอย่างคนใช้ชีวิตกลางแจ้ง คิดว่ากลัวเมียคนสวยของผม เขาทำเสียงเย้อหยัน ประชุมมันว่าผมบ้า เมื่อได้ตัวผมคืนเข้าคุก ผมอาละวาดเสียจนมันสั่งจองจำโซ่ตรวน ล่ามติดไว้กับข้างฝา ผมสาบานไว้ว่าถ้ารอดออกมาได้ จะแก้แค้นเมียไร้สัตว์ของผมให้หนัก สุนันทินีหน้าซีด หล่อนพยายามจะสะบัดหนี แต่ก็ได้แค่กัดฟัน เมื่อเขาเกร็งนิ้วกำแน่นเข้าอีก ยืนนิ่งๆ เขาเอ็ด หล่อนไม่มีทางเลือก เพราะเขาไม่ปล่อยมือ หล่อนไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ถึงแม้กำลังกลัวแทบหัวใจหยุด อย่ามาขู่นะ ถ้าไม่ปล่อย ฉันจะลองให้ลั่นเลย เรียกให้เขามาลากคอคุณไปยิงเป้าซิเดี๋ยวนี้ คนทั้งเกาะเป็นพวกของฉัน จริงเหรอ แล้วพ่อคุณว่ายังไงล่ะเรื่องคุณแต่งงาน คุณบอกไม่ทันหรอก คุณอยากให้ผมประกาศต่อหน้าคนเป็นร้อยหรือ ว่าคุณเป็นเมียผม แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พ่อคุณเป็นคนรอบคอบ อย่างน้อยก็ต้องสอบถามก่อนว่าอะไรเป็นอะไร ผมจะบอกให้รู้ว่าคุณเล่นตลกดัดหลังท่าน คุณต้องการอะไร พูดดีๆอย่างเงี้ย ค่อยยังชั่ว คุณจะข่มเหงฉันอีกงั้นหรอ วางใจได้ ไม่คิดจะลงไปนอนกลางพงหญ้าคันๆนี่เลย หล่อนมองเขางงๆ เพราะคิดว่าเขาทำหักหาญครั้งนี้ เพื่อจะหาทางลวนลามต่อ แต่บางทีเขาอาจจะอยากได้อย่างอื่น เขาอ่านความคิดของหล่อนออก ผมไม่ต้องการเงินหรอก อย่าเสนอ เงินทั้งหมดที่พ่อคุณมี ผมก็ไม่เอา อย่าคิดติดสินบนผม เขามองหญิงสาวที่ยืนตรงหน้า บอกตัวเองว่าหล่อนสวยจริงๆ สวยเป็นหนึ่งไม่มีสอง เขามองแก้มแดงปลั่ง ริมฝีปากที่ดูอ่อนนุ่ม ละมุน สั่นระริก ในตาเขาแลเลยต่ำลงมาถึงทรวงอกอวบ ที่ดันเสื้อเชิ้ตสีนวลออกมาเป็นเส้นโค้งละมุนละไม เขาทราบจากประสบการณ์ว่านุ่มละมุนมือ หล่อนรู้สึกว่าสายตาเขาเหมือนไฟ แผดเผาร้อนเผา ลามทั้งทรวงรำรำ จะก้มดูตัวเอง เกรงว่าจะเผามอดไหม้ทั้งเสื้อนอกเสื้อใน เปิดปล่อยเนื้อในให้เขาเห็นเต็มตาก็เป็นได้ หล่อนหายใจสะท้อนถี่ เป็นไปเองโดยอัตโนมัติ แขนก็ยกขึ้นกอดอกหลวมๆ เพราะรู้สึกเหมือนว่าสายตาของเขาเปลือยผิวออกมาปรากฏ กาญชนกยิ้มหยันและจ้องลึกลงไปในดวงตาของหล่อน ระหว่างอยู่ในคุกผมคิดถึงคุณ คิดว่าสวยแค่ไหน น่ารักแค่ไหน ทรมานเหมือนจะคลั่ง ไม่เคยลืมที่ได้เห็นได้สัมผัสราวกับว่า ตอกตราลงในความทรงจำ เขามองหล่อนด้วยแววตาชอบกล ทำให้หล่อนนึกกลัวว่าอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับคนบ้า หล่อนกำลังคิดว่าถ้าสะบัดหนีจะหลุดไหมและจะหนีได้ทันไหม ก็พอดีเขายิ้มออกอย่างเป็นปกติ สักวันหนึ่งผมจะฝ่าดงพงไม้หนามเข้าไปเด็ดกุหลาบแสนสวยดอกนี้ออกมาได้ เขาพูดเหมือนสัญญา เขาเลื่อนมือไล้แผ่นหลังของหล่อนใต้ผมยาวลุ่ยแล้วก็เลยจับปลอยผมมาลูบคลำเล่น เขายิ้มใส่ตาหล่อนอีกแล้วสุนันทินีได้สำนึกว่าเขาไม่บ้าแต่กำลังคิดจะแก้แค้น สุนันทินีผมไม่เคยคิดว่าจะเปิดเผยความลับที่เราไปจดทะเบียนสมรสกันมาหรอกนะ คุณต่างหากที่เป็นฝ่ายไม่ทำตามสัญญาผมจะหาทางให้คุณตามที่เราตกลงกันไว้ สุนันทินีเอนตัวหนีแต่ไม่พ้นลำแขนแข็งแรงของเขา คุณเองก็ไม่ได้ทำตามสัญญา หล่อนกล่าวหา อะอย่าซัดผมนะ คุณไม่ได้ตายนี่สุนันทินีเถียงข้างๆคูๆ ผมไม่ได้สัญญานี่ว่าผมจะตายผมสัญญาแต่จะให้นามสกุลคุณใช้ด้วยการจดทะเบียนเท่านั้นเองผมไม่ได้บอกว่าพอจดเสร็จผมจะยิงตัวตายคุณเลือกผมเพราะคิดว่าผมจะถูกยิงตายไม่ใช่ความผิดของผมที่ประชุมมันงกเงินจนทำทุกอย่างเพื่อจะได้เงินนั่น แต่คุณล่ะคุณตกลงกับผมว่าจะอยู่กับผมเป็นเมียผมทั้งคืนไม่ใช่แบบใครจะพังประตูเข้ามาลากตัวผม กลับไปโยนเข้าคุกแล้วคุณก็เบี้ยวผมเลยไม่รู้รส เขายิ้มอย่างมีเลศใน ผมไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อหรอกนะแต่ผมว่าคุณน่าจะชอบ ไม่สุนันทินีสั่นหน้าหลบตาเขารู้สึกละอาย เอาใหม่นะ ไม่ สุนันทินีสั่นหน้าหลบตาเขารู้สึกละอายเพราะที่เขาพูดนั้นอาจมีมูลความจริงอยู่บ้างหล่อนพอจำได้ว่าหล่อน หันหน้าเข้าหาเขาอย่างปรารถนาลดสัมผัสนั้นในบั้นปลายอย่างที่ควบคุมตนเองไม่ได้เลย ฉันไม่ได้เบี้ยวนี่เบี้ยวคุณนี่ที่คุณอยากได้คุณก็ได้ไปแล้วคุณเคยพูดว่าถ้าฉันแต่งงานใหม่เขาอาจจับได้ว่าฉันเป็นยังไง ไม่เคยแต่ตอนนี้ก็ ไม่มีปัญหาแล้ว โถเอ้ยกาญชนกหงายหน้าหัวเราะ คุณนี่ไม่รู้ภาษาอะไรเลยเชียว ขนาดว่าไปเรียนเมืองนอกเมืองนามานะนี่ลุงเผาคงตามคุมแจไม่ให้ฝรั่งหน้าไหนเข้ามาได้ ไม่ให้ฝรั่งหน้าไหนแหลมเข้ามาได้เลย ผมจะบอกให้รู้นะ ทูนหัว ว่านั่นน่ะมัน barely just begin มันเพิ่งจะเริ่มนิดเดียวเอง ไม่ต้องมาแพให้ฟังหรอก สุนันทินีทั้งโกรธทั้งอาย และผับร้อนผาบเผาไปทั่วตัว เมื่อนึกออกว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้น นึกได้อย่างชัดเจนทีเดียว ผมอยากอธิบายให้ฟัง คุณคงรู้อะไรอยู่หรอก แต่ถ้าไม่ได้โดนกับตัวก็ไม่รู้จริง แค่นั้นน่ะ มันไม่ถึงครึ่งทาง ผมว่ามันเพิ่งก้าวเดียวเท่านั้นเอง แล้วถึงว่าถ้าคุณยอมให้ผมเดินหน้าไปจนถึงที่สุด คุณก็ยังผิดสัญญาอยู่ดี ที่เราตกลงกันน่ะ1 คืนนะครับ ทั้งคืนคุณจะยอมเป็นตัวของผม และจะอยู่กับผมคืนหนึ่ง แลกกับสิทธิ์ที่จะใช้นามสกุลผมตามกฎหมาย อย่าลืมเสียสิครับ ทำไมคุณไม่ตายซะนะ ใช่ คุณหวังให้ผมตาย ทีนี้ก็จะไม่มีใครทวงสัญญา แต่ผมยังไม่ตาย และกำลังทวงสัญญา ไม่ หนึ่งคืน ไม่มากและไม่น้อยกว่านั้น หล่อนมองเขาและคิดหาทางออกแบบ หล่อนมองเขาและคิดหาทางออกแบบง่ายๆ ตอนแรกหล่อนรับคำส่งเดชเรื่องที่จะอยู่กับเขาคืนหนึ่ง ไม่คิดจะทำตามคำพูด หวังว่าอีกหน่อยเขาก็ตาย ตอนนี้หล่อนคิดว่าจะต้องเอาตัวรอดแบบเดียวกัน รับคำก่อนแล้วกลับบ้าน ให้ลุงเผาช่วยจัดการให้ หล่อนก็ทราบว่ามันไม่ดีที่จะไม่รักษาคำพูด แต่ทำไมเขาจะต้องมาเรียกร้องอะไรที่มันให้ลำบากอย่างนี้ด้วยนะ ทำไมเขาไม่เรียกเงินสักล้านหรือรถสักคัน หรือบ้านสักหลัง อะไรที่เงินซื้อได้ หล่อนเต็มใจซื้อให้ทุกอย่าง เขาหรี่ตามองหล่อน ไม่เอานะ อย่าเล่นตลกกับผม เขาเตือน ต่อไปเนี้ย มีอะไรพูดกันจริงๆเลย อย่าทำตัวเป็นคนไร้สัจจะ สัญญาส่งๆไปแล้วก็เบี้ยว ผมรอดตายมาหนนี้ ผมตามคุณมาจนมาพบ แล้วถ้าคุณเล่นฉลาด จะให้ลุงเผานอน หรือคุณพ่อเล่นงานผม ผมก็จะเอาตัวรอดจนได้ อย่ากลัวเลยว่าผมจะปลุกปล้ำขืนใจ แต่ผมจะทวงสัญญาตามสิทธิ์ที่ผมมี เพราะผมเองก็ยังไม่เสร็จงาน มือเขาเลื่อนไปจับเอว ยกตัวหล่อนลอยขึ้นไปสู่หลังม้า สุนันทินีอุทานออกมาหนึ่งคำ รู้สึกเหมือนว่ามีฝ่ามือของเขาตบลงมา โดยที่แรงบั้นท้ายของหล่อน ส่วนที่นั่งอยู่เหนือหลังม้า จากนั้นก็มีเสียงดัง ซึ่งแสดงว่าเขาตบตะโพกม้าเป็นลำดับต่อไป อติลาผลออกจากที่นั้นและสุนันทินีก็ไม่พยายามยับยั้งไว้ หล่อนได้ยินเสียงหัวเราะของเขาดังไล่หลังมาด้วย สุนันทินีห่อเหยียดกลับโสมเวชหล่อนโดดลงจากหลังม้าแล้ววิ่งขึ้นบ้านปล่อยให้อติลาวิ่งอ้อมไปข้างหลังคนรับใช้คนหนึ่งวิ่งตามม้าไปถ้าจับไม่อยู่ก็คงตามพวกเลี้ยงม้ามาจัดการเอง ใครๆก็รู้จักอติลาว่าเป็นม้าของลูกสาวท่านไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลงหายไปไหน บุญเทียมยืนงงเมื่อเห็นสุนันทินีวิ่งกลับขึ้นบันไดไปอย่างผลีผามผิดปกติวิสัยเป็นอันมาก หล่อนวิ่งเข้าห้องนอนปิดประตูปัง และลั่นกลอนเสียด้วย เขายังอยู่ หล่อนอุทานออกมาดังๆหล่อนถอดถุงมือที่สวมขี่ม้าถอดรองเท้าถอดกางเกงและเสื้อวางกองไว้บนพรมเปิดประตูตู้หยิบเสื้อกระโปรงหลวมยาวกรอมเท้าออกมาตัวหนึ่งสวมอย่างกระแทกกระทันเล็กน้อย เขายังอยู่เขายังไม่ตายหล่อนพูดกับตัวเองหล่อนมีความรู้สึกแปลกใจที่สุด หล่อนกลัวหล่อนกลุ้มรู้สึกหนักหน่วงอยู่ในท้องในขณะเดียวกันหล่อนก็มีความปราโมทย์แฝงอยู่ หล่อนให้เหตุผลว่า หล่อนกังวลอยู่ลึกๆตลอดมาที่ได้หาประโยชน์จากความตายของบุรุษผู้หนึ่ง พอรู้ว่าเขายังไม่ตายก็โล่งใจ หล่อนเคยฝันเห็นเขาถูกมัดติดหลักมีผ้าผูกตาแล้วก็ถูกยิงด้วยปืนกลมือหน้าอกพรุนเห็นเลือดแดงฉาน บางทีเขาก็เป็นศพนอนอยู่ในโลงอย่างน้อยหล่อนจะไม่ฝันร้ายเรื่องเขาตายอีกแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นๆอยู่นี้อาจมีปัญหา ไหนลุงเผาบอกว่าเรียบร้อยเรียบร้อยยังไงกันเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อ๋อเขามาทำงานแต่งตัวด้วยชุดแจกคนงาน แต่ ตัดขากางเกงเสียสั้นเขาต้องเป็นคนงานใหม่เพราะหล่อนรู้แน่ๆว่าเขาอยู่ในเรือนจำที่กรุงเทพไม่นานนี้เองเขาจดทะเบียนกับหล่อนก่อนถึงกำหนดประหารเขามาปรากฏตัวที่เกาะอูฐได้อย่างไร รักษา เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดหาคนงานทั้งหมดบนเกาะอูฐเที่ยวนี้เขาก็พามาร่วม20 คน มายังไงมากับเรือปุยนุ่นนะสิคุณพระเขามาลำเรือลำเดียวกับหล่อน สุนันทินีอยากหัวเราะแต่กลัวว่าจะเป็นการหัวเราะของคนใกล้บ้าหล่อนทิ้งตัวลงนอน บนเตียงแยกแขนปิดหน้าเหมือนจะ ยั้งรังสีจากในตาคู่ที่ลุกเรืองเหมือนไฟ นนท์ทักว่าหล่อนเงียบไปเมื่อหล่อนลงไปรับประทานอาหารค่ำแต่หล่อนบอกว่าออกไปขี่ม้ากลับมาปวดศีรษะเล็กน้อย หล่อนงดการออกไปเที่ยวขี่ม้าไกลๆ หลังจากนั้นก็จะเลือกไปให้ห่างที่มีคนงาน หรือวนเวียนอยู่แถวใกล้หมู่บ้านสร้อยโสม หล่อนไม่พบกาญจนกก็ค่อยโล่งใจว่าเขาคงไม่กล้ามาแสดงตัวทวงสิทธิ์อะไรต่อมิอะไรอีก เขาคงต้องระวังตัวอยู่ เพราะคนถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วรอดมาอย่างละเมิดกฎหมายเช่นนี้ ถูกจับได้เมื่อไหร่คำพิพากษาก็ยังยืนเดิม ใช่แล้ว เขาแสดงตัวไม่ได้ เขาถูกลากกลับขึ้นไปตะแลง เขาจะถูกลากกลับไปขึ้นตะแลงแกง เอ้ย ไปยิงทิ้งตามคำเตือน เป็นสมัยโบราณคงถูกแขวนคอ หล่อนเคยอ่านนวนิยายเกี่ยวกับอังกฤษสมัยเก่าหลายเรื่อง พูดถึงไทเบิร์นและนิวเกต นิวเกตนั้นแปลตรงตัวว่า ประตูใหม่ เป็นชื่อคุก ซึ่งนัยยะว่าร้ายมาก คนบางคนก็ว่าอนาคตจะไปอยู่ที่ไทเบิร์น ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่เอาไว้แขวนคออาชญากร คนที่อนาคตแขวนอยู่กับไทเบิร์น ก็คือคนที่เขาหมายหัวไว้แล้วว่าชาตินี้ไม่มีความเจริญ Born to be hanged จะเกิดมาเพื่อถูกแขวนคอตาย เขาว่าอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือเขาหมายหัวเป็นอันธพาล ถ้ากาญจนกเกิดเป็นคนอังกฤษสมัยโบราณ ก็คงถูกเอาตัวไปเข้าคุก นิวเกต แล้วถึงเวลาก็ไปเบิกตัวไปแขวนคอกับต้นไม้ที่ไทเบิร์น ไม่มีทางรอดลอยนวลอย่างนี้หรอก เกือบ2 สัปดาห์ต่อมา นนท์ก็ชวนลูกสาวออกไปไร่อ้อยด้วยกัน ให้ในครัวเขาหาอะไรใส่ปิ่นโตไปด้วยสิ นนท์สั่ง ไปกินข้าวกลางวันกับพ่อ เปลี่ยนบรรยากาศซะบ้าง แต่หนูชอบแทะอ้อยสดๆ มากกว่าปอกเป็นท่อนยาวๆ แม่เขาจะควั่นก็ให้ก็ไม่เอา นนท์มีความรู้สึกสุขแกมเศร้า เมื่อคิดถึงความหลังครั้งภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากยังมีชีวิตอยู่ เขากระแอม เกรงเสียงจะเครือ เร็วหน่อยนะ เราออกจะช้า เขาสั่งลูกสาว สุนันทินีไม่ขัดข้อง เพราะนึกสนุกเหมือนกัน อีกประการหนึ่ง หล่อนก็ทราบว่ามีบางครั้งที่พ่อคิดถึงแม่ แล้วมักจะเปลี่ยนเรื่องพูด สุ้มเสียงพานจะห้วนและกระด้างไปนิดๆ คล้ายจะปกปิดความรู้สึก ระหว่างที่นั่งรถแลนด์โรเวอร์ออกไปไร่ด้วยกัน หล่อนก็ชำเลืองมองบิดาด้วยสายตาครุ่นคิด แต่หล่อนกลับมาเกาะอูฐครั้งนี้ ดูบิดาใจดีและไม่ค่อยมีโมโหง่ายอย่างแต่ก่อน หรืออาจเป็นเพราะหล่อนไม่ได้ตั้งป้อมต่อต้านนิด หล่อนเคยเถียงนนท์อย่างเอาเป็นเอาตายแม้เพียงเรื่องทั่วๆไป เดี๋ยวนี้บางทีหล่อนก็รับฟังเฉยๆไม่เถียงไม่ค้านอย่างมากก็อาจแย้งสักคำตอบสองคำตอบแต่ถ้าบิดาตอบกลับมายันทัศนะเดิมหล่อนก็จะเงียบเสีย หล่อนมักปล่อยให้นนท์พูดจนจบ แล้วก็บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แล้วแต่กรณีไม่พยายามเถียง หน้าดำหน้าแดงอย่างแต่ก่อน นนท์ทำท่าจะหงุดหงิดนิดหน่อยถ้าลูกสาวไม่เห็นด้วยแต่จะยิ้มชอบใจถ้าสุนันทินีเห็นพ้อง รู้สึกว่าเขาจะชอบที่ได้หารือลูกสาวและทราบทัศนะของหล่อนในหลายหัวข้อ นนท์ให้คนขับรถแวะหลายแห่งในบริเวณไร่อ้อยอันกว้างขวาง สุนันทินีจะรอในรถบ้างเดินดูอะไรแถวนั้นบ้างจนกว่าบิดาจะขึ้นรถและขับรถต่อไป หัวหน้าคนงานคนหนึ่งบอกว่าเขากำลังทดสอบวิธีการหีบอ้อยอย่างใหม่ที่คนงานใหม่แนะนำขึ้นมา หมอนี่หัวดีครับฉลาดคิดอะไรทุ่นแรงทุ่นเวลาตั้งหลายอย่างผมก็เรียนท่านไว้แล้ว นั่นสิดูจะเป็นคนคิดอะไรเก่งเข้าใจว่าจะเรียนมาสูง ผมเคยถามเหมือนกันครับแต่เขาว่าเคยเห็นเคยทำมาบ้าง ก็ลองลองคิดดูผมไม่เชื่อดูจะมีพื้นฐานดีแต่อาจตกอับก็ดีอยู่หรอกครับไม่เคยเบ่งกับใคร ทำงานไปทำตามธรรมดา สุนันทินีมองตามสายตาบิดาและหัวหน้าคนงาน มีคนงานร่างสูงยืนหันหลังทำอะไรอยู่กลางไร่ หล่อนคิดว่ารูปร่างท่าทางเหมือนจะคุ้นตา เจ้าการคนนี้มันคิดทำอะไรเองทั้งหมดหรือหารือกับใครก่อน เขาคิดเองทั้งหมดครับแล้วมาเสนอเรา สุนันทินีชักอาการไปชั่วครู่ ใช่สิเขาละนุ่งกางเกงสั้นกว่าคนอื่นเลยเขาเดินดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้สวมกางเกงตัวเดียวไม่มีเสื้อ แดดส่องแผ่นหลังคล้ำตากแดดเห็นเหงื่อเป็นมันๆขายาวและแข็งแรง หล่อนนึกแวบไปถึงครั้งที่คู่ขานั้นเคยก่ายเกยแล้วก็หน้าแดง พ่อขาหนูปวดหัวอีกแล้วล่ะค่ะ หล่อนรีบบอกนนท์ คงตากแดดมากไปเรากลับกันได้หรือยังคะ เดี๋ยวเถอะลูกพ่ออยากพูดกับคนงานคนนั้นหน่อย ตายแล้ว นนท์จะเรียกเขามาพูดด้วย หล่อนเผชิญหน้าเขาต่อหน้าบิดาไม่ได้หรอก พ่อพูดกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้เรียกเขาไปหาที่บ้านก็ได้หล่อนลบเรา หนูเวียนหัวจนหัวหมุนติ้วไปหมดแล้วนะคะ นนท์หันมามอง เห็นลูกสาวหน้าซีดๆก็ชักเห็นใจ ยอมกลับขึ้นรถสั่งให้คนขับรถนำกลับบ้าน สุนันทินีโล่งใจได้ครู่เดียวเท่านั้นเอง เป็นไงบ้างลูก ค่อยยังชั่วค่ะพ่อ แพ้หรือเปล่า นนท์ถาม แพ้นั่นเหรอคะ คงไม่หรอกค่ะ เรามีเวลาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเดียว ไม่ถึงคืน และเขาก็ยังจะตามทวงเอาให้ได้ ป่านนี้น่าจะรู้แล้วนี่นา นนท์ขมวดคิ้ว แค่เดือนเดียวเป็นอย่างมาก ก็ไม่ต้องต่อสู้ ไม่มีค่ะ หนูเสียใจ นนท์นิ่งอั้นด้วยความผิดหวัง และไม่พูดอีกเลยจนถึงบ้าน จบบทที่ 23